ผู้ว่าลงนามสั่งปิดผับดังอุตรดิตถ์ 5 ปี วันนี้พบผู้ติดเชื้อโควิดเพิ่ม 1 ราย รักษาหายแล้ว 1 ราย เปิดไทม์ไลน์ผู้ป่วยรายที่ 71 และ 72
คลองลับแลท่าบางน้ำปาดปักท่าของแข่งขันบ้านโค อุตรดิตถ์
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กับรายการอุตรดิตถ์จ๋านะครับกับวันนี้กลับมาอีกครั้งนะครับ กับรายการตอนเช้าเช้าเนาะน้องหมูแดงเนาะเป็นการสรุปข่าวสารเรื่องราวของจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไม่ใช่เป็นแค่ประเด็นของปัญหาโควิด การแพร่ระบาดในจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับ แต่ว่ามีประเด็นอื่น ๆด้วยที่เป็นเรื่องราวสนใจการเตือนภัยเรื่องราวของสังคมนะครับ
ค่ะ
ก็ประเด็นวันนี้มีหลากหลายประเด็นเป็นประเด็นทางสังคมหลาย ๆ ประเด็นด้วยเนาะ
ค่ะ
โอเคครับงั้นเดี๋ยวเราเริ่มต้นด้วยการอัปเดตสถานการณ์ของโควิด -19 จังหวัดอุตรดิตถ์วันนี้ดีกว่านะครับน้องหมูแดงเชิญได้เลย
ได้เลยค่ะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็มีผู้ป่วยนะคะเพิ่มขึ้นมา 1 รายค่ะ รวมสะสมเป็น 73 รายนะคะ รายที่ 73 นี้เป็นเพศหญิงอายุ 27 ปี อยู่ที่ถนนบรมอาสน์ตำบลท่าอิฐอำเภอเมืองค่ะ ส่วนไทม์ไลน์นะคะก็อยู่ระหว่างในการสอบสวนนะคะ ต่อมาก็มีข่าวดีนะคะ นั่นก็คือมีผู้ที่รักษาหายแล้วค่ะ เพิ่มอีก 1 รายนะคะ เป็นผู้ป่วยนะคะรายที่ 3 อยู่ตำบลน้ำริดอำเภอเมืองอุตรดิตถ์ค่ะ รักษาหายแล้วกลับบ้านเป็นที่เรียบร้อยแล้วหมูแดงก็ขอแสดงความดีใจด้วยนะคะ กับพี่ๆที่ได้เดินทางกลับบ้านแล้วค่ะ
ไทม์ไลน์ผู้ป่วยรายที่ 71 นะครับ เพศชายอายุ 22 ปี อาชีพพนักงานร้านอาหาร ผู้ช่วยจัดแต่งอาหารนะครับ ไทม์ไลน์ของคนนี้มีรายละเอียดน่าสนใจมากเลยนะครับ เดี๋ยวลาเต้จะค่อยๆ อธิบายไปแล้วกัน ใครที่ฟังจากลาเต้เนี่ย จะได้ข้อมูลไทม์ไลน์ที่ลึกกว่าคนอื่นนะครับ โอเค งั้นเราก็บอกตรงๆเลยแล้วกันว่า น้องคนนี้อยู่ร้านเสี่ยวเออร์ครับ อยู่ร้านเสี่ยวเออร์ พื้นที่พักอาศัยอยู่ที่ตำบลวังกะพีอำเภอเมืองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราดูรายละเอียดนะครับ ของไทม์ไลน์ของน้องแล้วก็มารายละเอียดที่มีปฏิสัมพันธ์กับร้านเสี่ยวเออร์กัน วันที่ 22 เมษายนนะครับ 4 ทุ่มถึงตี 3นะครับ ทานอาหารกับเพื่อนข้างร้านเซเว่นอีเลฟเว่นตลาดนัดน้ำลิดนะครับอำเภอเมืองนะครับ ในไทม์ไลน์นี้ก็คือจะปฏิสัมพันธ์กับผู้ป่วยรายที่ 52 และ 54 นะครับ ร่วมทานอยู่ด้วยกันนะครับ วันที่ 23 เมษายนนะครับตี 4 ถึงตี 4 ครึ่ง ซื้อของกับแฟนที่ตลาดเทศบาล 3 นะครับ สวมแมสตลอดเวลานะครับ พอตี 5นะครับ ไปส่งแฟนที่หอพักจ่าเชิดชัยตำบลท่าเสาอำเภอเมืองครับ พอ2 ทุ่มทำงานที่ร้านเสี่ยวเออร์ตำบลท่าอิฐอำเภอเมืองนะครับสวมแมสตลอดเวลานะครับ4 ทุ่มถึงตี 1:30นะครับ ไปหาเพื่อนที่ร้านแอดไนคาเฟ่ครับตำบลท่าอิฐอำเภอเมือง สวมแมสตลอดเวลานะครับวันที่24 เมษายนนะครับบ่าย 3 ถึง 5 โมงเย็นเนี่ย ไปร้านกาแฟกับแฟนนะครับที่ร้านไอเดียคาเฟ่ ตำบลท่าอิฐอำเภอเมืองนะครับสวมแมสตลอดเวลานะครับเวลา 5 โมงเย็นทำงานที่ร้านเสี่ยวเอ้อตำบลท่าอิฐอำเภอเมืองนะครับ สวมแมสตลอดเวลาเหมือนกันนะครับน้องไม่ใช่เป็นเด็กเสิร์ฟนะครับแต่น้องเป็นคนยกอาหารมาให้ แล้วก็จะมีน้องอีกคนนึงเป็นคนเสิร์ฟ 4 ทุ่มนะครับกลับบ้านที่ตำบลวังกะพี ไทม์ไลน์นี้ครับมีภายหลังมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ เขาไม่ลงไทม์ไลน์ตรงนี้ไว้นะครับวันที่ 25 นะครับ บ่าย 2:30 ถึง 4 โมงครึ่ง ไปร้านกาแฟกับแฟนนะครับที่ร้านอัพตำบลท่าเสาอำเภอเมืองสวมแมสตลอดเวลานะครับ 5 โมงเย็นนะครับทำงานที่ร้านเสี่ยวเอ้อตำบลท่าอิฐอำเภอเมือง สวมแมสตลอดเวลานะครับวันที่ 26 เมษายนนะครับลองไล่ดูก่อนนะครับ วันที่ 23 24 25 อันนี้คือช่วงวันที่ร้านเปิดนะครับ วันที่ 26 เมษายนเนี่ยร้านเสี่ยวเอ้อปิดแล้วนะครับปิดให้บริการนะครับเพราะว่าลูกค้าน้อยด้วยก็ปิดไปก่อนสักระยะหนึ่งนะครับ 3 โมงถึง 3 โมงครึ่งนะครับไปซื้อของกับแฟนที่ตลาดโต้รุ่งตำบลท่าอิฐนะครับอำเภอเมืองสวมแมสตลอดเวลา 4 โมงถึง 5 โมงเย็นไปหอพัก B&B นะครับเพื่อพาแฟนไปหาเพื่อนนะครับ 5 โมงเย็นถึง 4 ทุ่มนะครับไปทานข้าวเย็นที่บ้านเพื่อน เป็นหมู่บ้านจัดสรรใกล้เคียงกับเทสโก้โลตัสนะครับพอเวลา 27 เมษายนนะครับได้รับประสานให้ไปตรวจหาเชื้อที่ โรงพยาบาลอุตรดิตถ์เนื่องจากเป็นกลุ่มผู้สัมผัสเสี่ยงสูง ของผู้ป่วยรายที่ 52 และ 54 นะครับ ผลตรวจรอบแรกไม่พบเชื้อนะครับผลเป็นลบนะครับตั้งแต่27นี่แหละครับไล่ไปเลย28ถึงวันที่ 5 เนี่ย ก็กักตัวอยู่ที่บ้านนะครับไม่ได้ไปไหนเลย พอวันที่ 6 ครับถึงคราวที่ต้องตรวจรอบ 2 ก็ได้เข้ารับการตรวจแต่รอบนี้ครับพบเชื้อโควิดนะครับ บังเอิญเชื้อมันยังฟักตัวอยู่นะครับช่วงบ่าย 3พบเชื้อ แต่มีเรื่องน่าสนใจเรื่องหนึ่งนะครับคือ เราได้ออกพูดตรงนี้คือพูดในมิติของคนที่แบบว่า อยากให้ทุกคนอย่าตื่นตระหนกนะครับ บังเอิญลาเต้ได้คุยกับป้าหน่อยเจ้าของร้านเสี่ยวเอ้อนะครับก็เลยมีไทม์ไลน์ ที่เป็นปฏิสัมพันธ์กับร้านเสี่ยวเอ้อออกมาอีกตัวหนึ่งนะครับ ไทม์ไลน์ของผู้ป่วยรายที่ 71 ที่มีปฏิสัมพันธ์กับร้านเสี่ยวเอ้อนะครับ น้องเป็นเด็กเสิร์ฟภายในร้านย้ำว่าน้องเป็นเด็กเสิร์ฟที่ยกมาที่โต๊ะแต่ไม่ได้ยกอาหารให้นะครับแต่ยกมาเพราะน้องเป็นผู้ชายจะยกอาหารมา เสี่ยวเอ้อจะให้เด็กเสิร์ฟทุกคน ใส่แมสตลอดเวลานะครับ วันที่ 22 นะครับเมษายนเนี่ยที่น้องไปสังสรรค์กับผู้ป่วยนะครับ พอ 23 24 25เนี่ยครับ เป็นวันที่ คือจะใช้คำว่ายังไม่พบเชื้อก็ได้ครับเพราะว่าก็น้องก็ยังไม่ได้พบเชื้อเพราะว่าเดี๋ยวพอหลังจากนั้นนะน้องมาตรวจก็ยังไม่พบเชื้อครับอันนี้น้องก็ทำงาน กับเพื่อนร่วมงานตั้งแต่ 5 โมงเย็นถึง 3 ทุ่มนะครับ วันที่ 27 เมษายน 64 นะครับ ผู้ป่วยรายที่ 71 เนี่ยเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงทางสสจ.อุตรดิตถ์จึงตรวจหาเชื้อโควิด -19 มีผลเป็นลบคือไม่พบเชื้อจึงถูกสั่งกักตัว 14 วันนะครับตามมาตรการนะครับ พอ วันที่ 26 เมษายนนะครับร้านเสี่ยวเอ้อเนี่ยเขาปิดแล้วนะครับเขาปิดให้บริการแล้วเขาเปิดทีวันที่ 1 พฤษภา สิ่งที่เกิดขึ้นคือ ทางร้านน่ะเด็กเสิร์ฟชุดที่เคยมาเสิร์ฟอะครับ เขาให้เด็กให้น้องๆพักก่อนเพราะว่าลูกค้าน้อยด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าน้องแต่ละคนน่ะไปไหนมา แต่ละคนไปไหนมาแบบไหนยังไงนะครับก็คือให้อยู่ตั้งแต่ 26 เลยถึงวันที่ 1 พฤษภานะครับแต่น้องผู้ป่วยรายที่ 71 เนี่ยเขาไม่ได้มาอยู่แล้วครับเพราะว่าเขาโดนกักตัวไปแล้ว วันที่ 28 เมษายนนะครับ เขากักตัวจนถึงวันที่ 5 และ 6 ก็มาตรวจเชื้อที่พบเชื้อเนี่ยแหละครับ ซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือ น้องนะครับไม่ได้มาร้าน ตั้งแต่วันที่ 25 เมษายนนะครับ คือ รวมแล้ว 11-12 วันแล้วนะครับ แต่ด้วยความสบายใจของลูกค้าเนี่ยครับร้านเสี่ยวเอ้อเขาก็แจ้งมาว่า เขาจะปิดทำความสะอาดและปิดร้านไปเลย รอเด็กเสิร์ฟกลุ่มนั้นนะครับกักตัว 14 วันและเดี๋ยวค่อยว่ากันใหม่เพื่อความสบายใจของลูกค้าเลยนะครับก็ขอบคุณป้าหน่อยด้วยนะครับที่ดูแลคนในจังหวัดแล้วก็ไม่คิดว่าผลประโยชน์ของร้านตัวเองจะมีคุณค่าอะไรมากกว่าความปลอดภัยของน้องๆด้วยนะครับ
ค่ะผู้ป่วยรายที่ 72 นะคะ เป็นเพศชายอายุ 51 ปี อาชีพเป็นนายช่างเครื่องแขวงรถจักรอุตรดิตถ์ค่ะ พื้นที่อาศัยนะคะอยู่ตำบลบ้านเกาะอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์ค่ะ เขานะคะก็ได้มีความเชื่อมโยงกับผู้ป่วยรายที่ 60 นะคะไทม์ไลน์ของเขานะคะ วันที่ 23 เมษายนเวลา 11 นาฬิกาถึง 1 ทุ่ม เดินทางด้วยรถยนต์ส่วนตัวนะคะ ไปจังหวัดนนทบุรีพร้อมกับภรรยาที่เป็นผู้ป่วยรายที่ 60 ของอุตรดิตถ์ค่ะ เพื่อไปเยี่ยมแม่ที่ป่วยเป็นเบาหวานนะคะ และหลังจากนั้นก็เวลา 22 นาฬิการับประทานอาหารเย็นกับน้องสาวนะคะ วันที่ 24 เมษายน เวลา 6 โมงเช้าเดินทางกลับจังหวัดอุตรดิตถ์แวะพักที่ปั๊มปตท. จังหวัดสุพรรณบุรี และแวะรับคนรู้จักนะคะที่จังหวัดนครสวรรค์ พามาส่งที่บ้านม่อนสันติสุขตำบลท่าเสาอำเภอเมืองนะคะ คนที่เดินทางมาด้วยนะคะได้หาตรวจเชื้อแล้วก็ไม่พบเชื้อค่ะ วันที่ 25 และ 26 เมษายน เวลา 7 โมงเช้าไปตลาดคลองโพค่ะ และช่วงกลางวันนะคะ ก็พักผ่อนอยู่บ้าน แล้วก็ใช้บริการของแก๊ปนะคะ สั่งอาหารมารับประทานที่บ้านค่ะ วันที่ 27 เมษายนนะคะ พักผ่อนอยู่บ้าน วันที่ 28 เมษายน เวลา 12 นาฬิกาไปซื้ออะไหล่รถจักรยานยนต์ที่ร้านชื่นใจ และได้ไปซื้อยาที่ร้านขายยาไพศาลเภสัชค่ะ เวลา 15 นาฬิกาน้องสาวรายเดียวกับที่ทานข้าวด้วยเมื่อวันที่ 23 นะคะ โทรมาแจ้งว่าติดเชื้อโควิดค่ะ วันที่ 29 เมษายนเวลา 9 โมงเช้าถึง 4 ทุ่มนะคะ ก็ได้ไปตรวจหาเชื้อที่โรงพยาบาลอุตรดิตถ์พร้อมกับภรรยาค่ะ ผลตรวจของตนนะคะ ก็คือรายที่ 72 เนี่ยไม่พบเชื้อค่ะ ส่วนของภรรยานะคะ ก็คือพบเชื้อเป็นรายที่ 60 ของอุตรดิตถ์ค่ะ และวันที่ 30 เมษายนนะคะ เขาก็ได้กักตัวอยู่ที่บ้าน วันที่ 1 ค่ะ เวลา 4 ทุ่ม ไปขอรับบริการนะคะ ที่ห้องฉุกเฉินโรงพยาบาลอุตรดิตถ์ค่ะ เนื่องจากนอนไม่หลับ โดยเจ้าหน้าที่นะคะ ก็จัดพื้นที่แยกไว้จากบุคคลอื่นๆนะคะ วันที่ 2 ถึงวันที่ 5 พฤษภาคม กักตัวอยู่บ้านค่ะ วันที่ 4 นี้นะคะ น้องสาวจากจังหวัดนนทบุรีค่ะ ก็โทรมาแจ้งว่าผลการตรวจของแม่พบเชื้อนะคะ แล้วก็วันที่ 5 พฤษภาคมค่ะ ตื่นนอนตอนเช้ามีอาการไข้นะคะ แล้วก็มีอาการถ่ายเหลวถึง 3 ครั้งค่ะ แล้ววันที่ 6 พฤษภาคมค่ะ เวลา 10 นาฬิกาเข้ารับการตรวจหาเชื้อครั้งที่ 2 ที่โรงพยาบาลอุตรดิตถ์นะคะ แล้วก็ทราบผลเวลา 20 นาฬิกาค่ะ ว่าพบเชื้อโควิดนะคะ แล้วก็ได้แอดมิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาสรุปกันว่าวันนี้นะคะ ยอดผู้ติดเชื้อแล้วก็ผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วนะคะ มีเท่าไหร่บ้างค่ะ ผู้ป่วยรายใหม่นะคะ เพิ่ม 1 ราย ผู้ป่วยยืนยันสะสมอยู่ที่ 73 ราย รักษาอยู่ในโรงพยาบาลนะคะ 51 ราย แล้วก็รักษาหายแล้ว ยอดอยู่ที่ 22 รายค่ะ
ยอดผู้ป่วยจังหวัดของเรานะครับยอดผู้ป่วยก็เพิ่มขึ้นทุกวันเนาะน้องหมูแดงเนาะก็อย่ากังวลนะครับใจเย็นเพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยมาตรการที่เราได้เคยย้ำทุกเทปเลยคือ
ค่ะ
1. พบผู้ป่วยละ 2. หากลุ่มเสี่ยง 3. ตรวจเชื้อทั้งหมด พอ 4 ก็คือสั่งกักตัวไปเลย
ค่ะ
อันนี้คือมาตรการเป็นสากลของจังหวัดเรานะน้องหมูแดงรู้ไหมว่าจังหวัดอื่นไม่ใช่อย่างนี้นะครับไม่ใช่ว่าเจอ1
อืม
ทุ่มผลออกมาเขาปล่อยพรุ่งนี้เช้านะครับอีกวันหนึ่งถึงจะไปหานะจังหวัดอื่นนะที่พี่ลาเต้ทราบมาแต่ตอนนี้สมมติว่ารู้เชื้อรู้ผลปุ๊บ
อ๋อ ค่ะ แอดมิดเลย
ทีมอ่ะคือ admit เนี่ย admit เหมือนกันทุกที่แต่ว่าทีมต้องลงไปคุยเลยไปหากลุ่มเสี่ยงคืนนั้นเลย
โห
ตอนนั้นเลย
อย่างนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ไปดูกลุ่มเสี่ยงไปสั่งกักตัวไปสั่งจัดการตรงนั้นเลยทีม
อ๋อ
ยอดเยี่ยมมากนะครับบอกก่อนเลยอันนี้คือ
สุดยอดเลยค่ะ
รายละเอียดของอุตรดิตถ์ที่การแพร่ระบาดไม่กระจายวงเป็นวงที่ 3อยู่แค่วงแค่ครอบครัววงที่2นะครับ
อืม
แต่ที่อื่นไม่ใช่นะครับบางครั้งเนี่ยการตรวจ1วันเนี่ย ตรวจปุ๊บ ชื่อมันบางจังหวัด3วันรู้ผล
อืม
2วันรู้ผล และใน2วันนั้นเขาไปไหนก็ไม่รู้
ใช่ค่ะ
แต่อุตรดิตถ์ไม่ใช่นะครับตรวจปุ๊บมีรอบมาตรวจรอบนี้รู้ผลเลยตรวจรอบนี้รู้ผลต่อเลย มันจะเป็นรายละเอียดอย่างนั้นมากกว่ารู้ผลต่อๆกันเลยซึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นคือ
ค่ะ
ทางเจ้าที่พยายามทำงานอย่างหนักนะครับ ที่เราเห็นตัวเลขขนาดนี้
ใช่
อย่าคิดว่าเขาไม่ทำอะไรอย่าคิดว่ามันขึ้นมาจากไหนอะไรไง
อืม
นี่ทำที่สุดแล้วนะครับเท่าที่เต็มความสามารถเลย
ค่ะ
มันมีรายละเอียดยิบย่อยต่างๆนานาอีกตั้งหลายประเด็น ที่ว่ากันนะครับแต่ก็
ค่ะ
ให้กำลังใจกันแล้วกันนะครับผมแต่ว่าน้องหมูแดงพี่นาจะมีข่าวด่วนล่าสุดเลย
ค่ะ ยังไงคะพี่ลาเต้
น้องที่ติดโควิดที่เป็นพนักงานของร้านเซียวเออร์เนี่ย
ค่ะ
เด็กเสิร์ฟนะครับท่านผู้ชมตอนนี้ ร้านเซียวเออร์เองนะครับที่เขาจะปิด14วันเพื่อ กักตัวเด็กๆแล้วก็ ด้วยความสบายใจของท่านผู้ชมด้วยตอนนี้น้องๆทั้งหมดที่เป็นเด็กเสิร์ฟ
อืม
โดนเป็นกลุ่มเสี่ยงสูงหมดเลยแล้วก็
ค่ะ
ตรวจเชื้อหมดเลยเพราะว่ามีปฏิสัมพันธ์กัน
ค่ะได้ร่วมทำงานด้วยกัน
ใช่แต่ก็ต้องย้ำอีกนิดนึงว่า น้องเขาอ่ะไม่มาที่ร้านอ่ะ รวมเป็น11วันแล้วนะครับตั้งแต่วันที่ปิดร้านไปแล้วเขาไปโดนกักตัวเนาะแต่ด้วยความ
ค่ะ ค่ะ
ปลอดภัยทางสจ.จึงจับตรวจนะครับ
ค่ะ
ทั้งหมดผลเป็นลบนะครับ
อืม
แต่ทั้งหมด
อืม
14 วันเนี่ยโดนกักตัวแน่นอน
เขาก็กลับไปกักตัวอีกครั้งใช่ไหมคะ
ใช่ กักตัวอีกครั้งที่พื้นที่ของตัวเองแล้วมาตรวจหาเชื้ออีกครั้งหนึ่ง
ค่ะ
ก็เป็นกำลังใจให้ร้านเสี่ยวเออร์ด้วยนะครับใครก็ไม่อยากให้เกิดเหตุการณ์อย่างนี้เนาะเพราะธุรกิจด้วยนะครับเดี๋ยวคงเปิดใหม่ครับเดี๋ยวลาเต้ไปใช้บริการแน่นอน
ใช่ค่ะ ค่ะ อือฮึ
<laughs> โอเคอยากให้น้องหมูแดงช่วยสรุปประเด็นต่อไปให้เราหน่อยดีกว่าเนาะ
ค่ะประเด็นต่อไปนั่นก็คือยอดใช่ไหมคะยอดที่ผู้รับนะคะหรือผู้จองการฉีดวัคซีนของจังหวัดอุตรดิตถ์จะเป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปรับชมด้วยกันค่ะ ค่ะต่อมานะคะเป็นข้อมูลนะคะยอดของการลงทะเบียนจองฉีดวัคซีนนะคะในผู้สูงอายุค่ะแล้วก็7กลุ่มโรคนะคะโดยที่วัคซีนตัวนี้นะคะที่จะมาฉีดนั่นคือแอสตราเซเนกาค่ะจำนวนอยู่ที่ 4,313 คนค่ะ ช่องทางในการจองในการฉีดวัคซีนนะคะก็มีเป็นโรงพยาบาลที่ท่านรักษาตัวอยู่หรือว่าโรงพยาบาลใกล้บ้านหรือง่ายๆก็เป็นโรงพยาบาลที่เรานะคะมีประวัติอยู่ค่ะ 2. อสม.ค่ะหรือรพสต.ใกล้บ้านและรวมไปถึงข้อ3นะคะก็เป็น แอปหมอพร้อมนะคะส่วนใครที่อยากจะสแกนนะคะอยาก อยากจองนะคะก็สามารถนี่ค่ะอยู่ตรงขวามือของเรานะคะ ก็จะมีเป็น QR code ขึ้นอยู่นะคะ ก็กดสแกนได้เลยค่ะ
โอเคครับสำหรับยอดผู้จองนะครับผู้จองฉีดวัคซีนนะครับก็ผ่านไปก็ยอดสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าสมมติว่าใครจองผ่านแอปไม่ได้น้องหมูแดงง่ายๆเลยจ้ะอสมโรงพยาบาลรพสตเข้าไปหาเขาเลยครับแล้วบอกเขาได้เลยเดี๋ยวเขารวมยอดมาเราก็จะได้มีสิทธิ์
ค่ะ ใช่
เราก็จะได้มีสิทธิ์ฉีดในรอบแรกเนาะสำหรับวัคซีนนะครับ
ใช่ค่ะ
วัคซีนคือพระเอกนะครับแม้ว่าพระเอก จะหน้าตายังไงนะครับ ยิ้มให้กับโลกยิ้มให้กับวัคซีนนะครับป้องกันโควิดนะครับ <laughs> นี่ยิ้มอยู่นะครับเห็นไหม <laughs> โอเคครับข่าวสุดท้ายของเราวันนี้นะครับลาเต้จะอ่านเนื้อข่าวนะครับแต่จะไม่แสดงความคิดเห็นใดๆแต่อ่านเนื้อข่าวเพื่อแจ้งให้ทราบว่าเกิดสถานการณ์ใดๆขึ้นนะครับ
ค่ะ
โอเคเดี๋ยวไปรับฟังเนื้อข่าว ต่อไปเลยครับ วันนี้ทางจังหวัดนะครับมีหนังสือลงมาสั่งปิดผับชื่อดังของอุตรดิตถ์ครับ ซิปผับนะครับ โดยวันที่ 7 เมษายนที่ผ่านมานะครับพบนักท่องเที่ยวจำนวน 300 คนจากการตรวจสอบภายในร้านพบซองยาไอซ์ยาอี เคตามีนพร้อมอุปกรณ์การเสพภายในร้านห้องน้ำและตรวจปัสสาวะนักท่องเที่ยว พบเป็นฉี่สีม่วงนะครับ จำนวน 5 คนเจ้าหน้าที่ตั้งข้อหาเจ้าของสถานบริการ 3 ข้อหาหลักประกอบด้วยยินยอมปล่อยปละละเลยให้มีการกระทำผิดกับยาเสพติดในสถานบริการฝ่าฝืนมาตรการป้องกันการแพร่ระบาดไวรัสโควิด -19 และโฆษณาเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ นายประเดิมเดชายนบัญชานะครับนายอำเภอเมืองอุตรดิตถ์นะครับ มอบหมายนะครับ วันนี้นะครับให้มีการแจ้งผู้ประกอบการรับทราบคำสั่งและปิดคำสั่งปิดสถานบริการดังกล่าวนะครับมีนาย ณัฐสิทธิ์วงศ์ละไมผู้ดูแลสถานบริการดังกล่าวรับทราบคำสั่งและลงลายมือชื่อรับทราบคำสั่งพร้อมทั้งได้ปิดคำสั่งจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับที่ 7153/2564 ปิดสถานบริการร้านซิปไว้บริเวณประตูทางเข้าสถานบริการดังกล่าวเรียบร้อยแล้วนะครับโดยหมายดังกล่าวนะครับได้ลงนามในคำสั่งปิดสถานบริการร้านซิปกระทำผิดกฎหมายโดยยินยอมให้ปล่อยปละละเลยให้มีการพกพายาเสพติดเข้าไปในสถานที่ของตน อันเป็นการฝ่าฝืนคำสั่งหัวหน้าคณะรักษาความสงบแห่งชาติที่ 22/2558 ข้อ 4 วงเล็บ 5 และอาศัยอำนาจดังกล่าวสั่งปิดสถานบริการร้านซิปเป็นเวลา 5 ปีทั้งนี้ตั้งแต่วันที่ 6 พฤษภาคม 2564 เป็นต้นไปนะครับคำสั่งนี้ลงนามโดยนายผลดำธรรมนะครับผู้ว่าราชการจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับข่าวสารทั้งหมดวันนี้ของเราเนาะน้องหมูแดงเนาะก็ฝากท่านผู้ชมติดตามรายการของเราด้วยครับกับรายการอุตรดิตถ์จ๋านะครับลาเต้จะพูดมากๆหน่อยแล้วกัน
ค่ะ อืมค่ะ
น้องหมูแดงก็จะนิ่งๆค่ะๆบ่อยๆหน่อย
<chuckles>
ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็เป็นคู่กันไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะ ถ้าไปตายกันก่อนนะ ใครสนใจสนับสนุนรายการของเราได้นะครับเดี๋ยวเราขึ้นโฆษณาให้แล้วนะครับตอนนี้เราฟรีแล้วครับพรุ่งนี้จะมีตอนพิเศษด้วยนะครับเป็นตอนพิเศษเป็นตอนช่วงใหม่แล้วกันเนาะช่วงใหม่ของรายการเดี๋ยวก็ลองติดตามดูแล้วกันนะครับส่วนท่านไหนอยากเป็นสปอนเซอร์นะครับยินดีนะครับติดต่อมาได้เลย
ค่ะ
โฆษณาให้นะครับโฆษณาให้และจำอย่างหนึ่งว่าถ้าโฆษณาไปแล้วครับวิดีโอพวกนี้มันอยู่ใน Facebook กับใน YouTube ไปตลอดกาลนะครับ ยังไงก็ไม่ไปไหนครับใครมาเปิดย้อนดูอยากรู้ว่าข่าวสารวันนั้นวันนี้เป็นยังไงอยู่ไปตลอดแน่นอนครับ อยากให้มาช่วยกันเป็นสปอนเซอร์โฆษณารายการอุตรดิตถ์จ๋าเลยนะครับเราทำงานให้สังคมนะครับช่วยกันได้ช่วยกันหน่อยนะครับผมใครที่พอมีพละกำลัง น้องหมูแดงเชื่อไหมมีคนโอนตังมาให้เวลาเต้20-30 บาท
จริงเหรอคะ
ใช่ใช่เป็นน้องเขาก็คือเขาก็ทักมาหานะครับว่า
ถือว่า อืม ค่ะ
20-30 บาทนะพี่
อืม
ได้ไม่เป็นไร
น่ารักมากเลยค่ะ
บางคนก็โอนมา100เราก็โอ้ไม่เป็นไรจ้ะบางคนพี่ๆเขาพอมีกำลังก็อาจจะมีพันหลักพันอะไรเงี้ยพอมีอยู่บ้างนะครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณนะครับที่ติดตามรายการของเรามาตลอดนะครับ
ค่ะ
นานาสาระเรื่องราวข่าวสารอุตรดิตถ์นะครับลาเต้กับน้องหมูแดงจะสานต่อไปให้เดี๋ยวจะมีรายการช่วงต่างมาเสริมเติมแต่งรายการจะไม่ใช่แค่ข่าวแต่จะเป็นเรื่องราวของอุตรดิตถ์เพราะว่าเกิดจะเป็นชื่อรายการข่าวอุตรดิตถ์คงตั้งชื่อรายการข่าวอุตรดิตถ์ไปแล้วเนาะแต่เราตั้งรายการว่า
ค่ะ ค่ะ อุตรดิตถ์จ๋า
อุตรดิตถ์จ๋านะครับ จะมีเรื่องของอุตรดิตถ์จ๋าวันนี้ลาเต้กับน้องหมูแดงลาไปก่อนแล้วกันนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ดูแลตัวเองปกป้องตัวเองเพื่อปกป้องสังคมนะครับไปด้วยกันไปได้ไกลนะครับสู้ไปด้วยกันนะครับอุตรดิตถ์นะครับ ดีขึ้นแน่นอนครับไปแล้วนะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
นครลับแลท่าปานาปาดปักท่าทองแข่งขันบ้านโคก อุตรดิตถ์ อำเภอตรอนลับแลท่าปานาปาดปักท่าทองแข่งขันบ้านโคก อุตรดิตถ์ บ้านฉันมีทุเรียนลองกองลังสาดก็มีบรรยากาศก็ดี อุตรดิตถ์ สับปะรดห้วยมุ่นหวานดีและ